สวัสดีครับฮิมสนามNews วันนี้ปามาอยู่ ข้างสนามหรือว่าฮิมสนามนะครับของการแข่งขันฟุตบอล
ขยับมาใหม่ยังดีครับเริ่มเกมมาใหม่ครับสำหรับทางด้านของ
เดินสายเงินแสน นะครับที่มหาวิทยาลัยธนบุรีวิทยาเขตภาคเหนือจังหวัดลำพูนนะครับ
มองซ้ายมองขวามาใหม่ยกยาวมาจังหวะนี้แล้วแต่มาที่ระแชมโกใส่ซ้ายครับเรียบร้อยครับ
โอ้แล้วก็เปิดมาในครึ่งหลัง
3-0ครับ
คู่นี้ก็มีประตูเลยนะครับ
โอ้โหเนี่ยเป็นทางด้านของแชมโกครับใส่ซ้ายจังหวะนี้ครับ
บรรยากาศของฟุตบอลเดินสายนี่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันก็เป็นแห่งบรรยากาศนะ เขาได้มีโอกาสสัมผัสนักฟุตบอลที่ถือว่าเล่นในระดับไทยลีก2ไทยลีก 3นะครับ
เริ่มเกมต่อตั้งเกมมาใหม่ครับสำหรับทางด้านของนายมาร์เก็ตเชียงใหม่ครับ
อย่าง จะบอกว่าใกล้ชิดเลยก็ได้นะครับอย่างในทีมที่เรากำลัง
สวัสดีครับขยับมาลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับเริ่มเกมต่อตั้งเกมมาใหม่ครับมองซ้ายมองขวาจังหวะนี้แล้ว
ถ่ายให้เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย อย่างทีมเสื้อขาวเนี่ยก็จะเห็นธนดล
ลองมาอีกทีจะทำยังไงครับสำหรับทางนายมาร์เก็ตเชียงใหม่นายมาร์เก็ตเชียงใหม่ครับไหลคืนกลับมาใหม่ครับ
นะครับที่ เล่นให้กับพะเยา เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ
ย้ายโยกคืนกลับมาทางฝั่งขวา
หรือว่าประตูนะครับ
ยังตามเก็บบอลไม่ได้ครับลองมาอีกทีแต่ยังไม่ผ่านสำหรับทางทีรัตนา
ก็เป็นทางด้านของโค้ชประตูพิโลกเก่า นะครับโค้ชแก่น
ขยับไปเยอะมาใหม่ครับยกมาเจ้าบุ๋มใส่ขวาโอ้โหแม่
กฤษณะพินโย
แล้วบอลหลุดออก
หรือว่ายัง
หลังไปก่อนครับ
ประตูของเชียงใหม่ยูล่าสุดครับประภาวินสิริทองโสภาก็อยู่ในสนามนี้ตยนะครับ หรือแม้กระทั่งอย่างตอนที่ผม
มองซ้ายมองขวาแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้ยังไม่ผ่านครับเริ่มเกมกันต่อตั้งเกมมาใหม่ครับสมัยนี้จะสวนกลับมาแล้วก็ทีรัตนา
เดินเข้ามา ชมการแข่งขันนี่ก็เห็นมีหลายๆทีมนะครับเอานักเตะ
ใส่สุด
ที่มีดีกรีนะครับมาเล่นเป็นศูนย์หน้าจากสุโขทัยต่างชาติอย่างนี้นะครับ
โอ้โห นี่ครับออกเก่งภาษาอังกฤษแล้วจังหวะนี้ครับแปล ออกครับโอ้โห
หรือว่าบางทีมก็จะมีอย่างสลันศรีเดชนะครับม
เหลือจะเชื่อครับจังหวะนี้ครับ โอ้ไป
ี
2-1ครับ
ทางด้านของชัดชัยนาควิจิตรนะครับ
แต่ ใจก็แทบไปหน่อยครับ
คมสันเสือจุ้ย
ยกบอลยาวไปตรงนี้ครับมองซ้ายขยับมาใหม่ครับสำหรับทางนายไปที่เชียงใหม่ครับตีบอลมาที่ชายเดียวครับ
อนุชาพานทองเนี่ยนะครับ แล้วก็แบงค์จิรชัยรัตดาดงของพิโลก
ชายเดียวไหลคืนกลับมาที่ทางด้านของปโลยกมาจังหวะนี้โอ้โหแม่
นี่คือ
เล่นมาเสียวเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับชายเดียวติดสายก้อยมาจังหวะนี้แล้วแชมป์โกมาเอาแล้วขยับมาใหม่ครับที่ทางด้านของแชมป์แล้วก็แชมป์โกใส่ซ้ายแล้ว
บรรยากาศนี่คือสีสันของ ฟุตบอลเดินสาย
บอลหลุดออกหลังไปก่อนครับ
ที่อยากคือได้ปามาได้สัมผัสข้างสนามเลยนะครับเพราะว่านี่เป็น บรรยากาศที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากรู้เนาะว่า ฟุตบอลเดินสายนี่เป็น คนอย่ามาหุ่มใบหุ่มเงา
เริ่มเกมมาต่อตั้งเกมมาใหม่ครับ
เพราะเสน่ห์แห่งอย่างนะครับนอกเหนือจากการที่จะได้
ขยับมาจังหวะนี้แล้วไหลขึ้นกลับมาใหม่ครับ
เห็นนักฟุตบอล ที่เล่นในสนามแล้วก็มา
สแกนมองซ้ายมองขวาดีดบอลมา
เล่นในฟุตบอลรายการอย่างฟุตบอลเดินสายแล้วเนี่ย
ย้ายยกคืนกลับมาจังหวะนี้แล้วติดมาทางด้านของเจ้าบุ๋ม
สีสันทำยากก็คือ ที่ได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ข้างสนามเนี่ยเนาะ ก็คือผู้บรรยาย
เอาแล้วครับเจ้าบุ๋มใส่ขวาจังหวะนี้แล้วพุ่งมา
อันนี้ก็เป็นทีม รถม้าแมกกาซีนนะครับ
บอลหลุดออกหลังไปปฏิเสธโดยทางด้านของพะโลครับโอ้โห
ซึ่งผม ว่าน่าจะเป็น ทีมบรรยายฟุตบอลเดินสายที่ดีที่สุดของภาคเหนือตอนนี้
เอาละครับตอนนี้ครับขยับเยื่อนมาใหม่ครับ
อันนี้บันับในเรื่องของเงินรางวัลเนาะเพราะว่าถ้าเป็นเงินแสนนี่แน่นอนก็เป็นที่ดึงดูด นักฟุตบอล
ทีบอลมาใหม่ครับขยับออกมาครับไหลคืนกลับมา
ที่อาจจะอยู่ในช่วงปิดเล็กในช่วงนี้นะครับได้
ทางด้านของเจ้าแกนครับ
มาเล่นฟุตบอลรายการแบบนี้
เจ้าแกนนำโดนขึ้นมาใหม่ครับนายมาร์เก็ตเชียงใหม่ครับ ไหลมาเกียเชียงใหม่มองซ้ายมองขวาลำเลียงขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ใส่ซ้าย
เท่าที่ได้สอบถามนะครับคนที่เอาทีมมาแข่ง ก็บอกว่าในส่วนของฟุตบอลเดินสายเนี่ยนะครับจริงๆหลายๆทีมทำเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับ
ยังไม่ผ่านครับ เก็บบอลมาขยับมาใหม่ครับ
ส่งแข่งทุกสัปดาห์
เอาเลยจังหวะนี้แล้วลูกนี้
นักเตะบางคนในสังกัดนี่ก็มีเงินเดือนให้ตัวแหมซ้ำนะครับ
มีเพื่อนบาดเจ็บเอาแล้วขอบคุณมาก โปรเบอร์
แล้วก็ที่สำคัญก็คือบางคนนี่ ถ้าดึงมานี่มีเบี้ยเลี้ยงพิเศษที่ตัว มีค่ารถมีค่าน้ำมันมีค่าเดินทางไม่ใช่แบบแปลกใจครับว่าอย่างฟุตบอลเดินสายถึง ค่อนข้างเป็นที่นิยมเพราะว่าแข่งเสร็จรับเงินเลย เนาะถ้าเป็นฟุตบอลลีกบางทีมนี่ค้าง สตางค์ค้างเงินเดือนกันเป็นฤดูกาลนะครับแต่อันนี้คือดึงมาเล่นนี่มีตังค์แน่นอน อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็น จุดแข็งของฟุตบอลเดินสาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้กติกาของการแข่งขันฟุตบอลลีกเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อห้ามถึงเรื่องการที่จะให้นักฟุตบอลมาเล่นฟุตบอลเดินสายนะครับ ยกเว้นว่าจะมีสัญญาระหว่างสโมสรกับตัวนักเตะเอง ที่สามารถที่จะ ระบุได้นะครับว่าอาจจะมาคือไปเล่นบอลเดินสายถ้าเล่นบอลเดินสายต้องมีการยกเลิกสัญญา ก็ได้เห็นบรรยากาศพอ หอมปากหอมคอเนาะกับการที่ได้เห็นว่าฟุตบอลเดินสายได้เป็นแบบไหนอย่างไร
เอาแพทย์ไหมครับแพทย์ ครับเชิญครับ
และการแข่งขันนี่ก็ประมาณ2วันจบครับ
พร้อมเปย์ด้วยครับโอเค
อย่างรายการนี้นี่ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายคาดว่าคู่ชิงก็จะประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ทั้งหมดนี่ก็คือเรื่องราวของ ฮิมสนามNews ในวันนี้ครับ